สวัสดีค่ะ
ไงครับ
แม่อ้อยังไม่กลับจากสวนของพี่ออนะคะ เนี่ยมาเก็บมะเขือเทศที่สวนนะคะ โอ้โห ดูสิคะลูกเบ้อเริ่มเลยเนี่ยค่ะ
เจ้าของสวนผักอยู่นี่
เอาไหนโอ้เจ้าของสวนผักอยู่นี่โอ้เจ้าของสวนผักใจดีมากเลย ให้มะเขือเทศเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทำไมเจ้าของสวนหล่อแล้วก็ใจดีแบบนี้ล่ะคะ ทำไมหล่อ
ก็ผมต้องแบ่งผักตัวละ
อะไรนะครับ
ต้องแบ่งผักครับ
ต้องแบ่งผักต้องรู้จักแบ่งปันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โห หัวใจหล่อมากเลย โอ้ นี่ค่ะแม่อ้อได้ผักเยอะแยะเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ผมโยนดู
แอบแอบไปดูนะอันคนนี้ปลูกค่ะ คนนี้คนนี้ อย่าเอาหลายเยอะเลยเอาเอา
ผมจะโยนอันนี้
อันว่าสิจิ้มขอจักสองนอไปลงหันเนี่ย สองนอกับพ่อจะเอื่อย มีการขอด้วยค่ะ มีการขอเอาสองหน่อก็พอค่ะ กินไม่หมดค่ะสองหน่อน้องจะกินได้ทั้ง นี่ถุงนี่ถุงถุง พอแล้วนะคะ
นี่ครับปู่
ขอบคุณค่ะ